ก็กราบสวัสดีเด็กอนุบาลเด็กประถมเด็กมัธยมด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง เอ ซี เอส Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Free Fire นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นโหมด สี่ วี เอส สี่ นะครับผม เอาง่ายๆคือแบบผมจะมาโชว์ฝีมือไงว่าแบบว่าผมเทพแค่ไหนอะในส่วนที่ผมเล่นก็จะเป็น Free Fire Max นะครับผม มาตาแรกปืนที่ผมใช้ปืนคู่ ผมเรียกว่าปืนคู่อะเอาง่ายๆอะจำง่ายดีปืนคู่ พกคู่ ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลย อืมเป็นไงเป็นไง
Double kill.
ตามมาเพื่อนตามมาตามมาอุ้ยอุ้ยเหมือนเห็นเหมือนเห็น มาดีมาดี ก็มาดีครับ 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 ก็มาดีครับ
Triple kill.
นอนไปหนึ่งตัว ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ เป็นไงอ่ะ เพื่อนผมเก็บ อุ้ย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 ขอพันยาก่อน ขอพันยาก่อน
Double kill.
ไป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  ไหนไหนอยู่ไหน เมื่อกี้ข้าเห็น เสื้อเจ้าแวบๆ อุ๊ย โอ้โห เพื่อนดาวหมดเลยอ่ะ มาความหวังของหมู่บ้าน
Double kill.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เหมือนเห็น เหมือนเห็น มา มาดิ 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 มาดิอะเจอ
Triple kill.
เฮ้ย ผมตายได้ไงอ่ะ อุ้ยแม่นขนาดนั้นเลย ไม่เป็นไร รอบนี้แก้ตัว เจอกันแน่ ตอนนี้เราต้องกู้ศักดิ์ศรีมาให้ได้ มาละ มาละ ขอลุยเดี่ยวเลยละกัน มาเพื่อน มาเพื่อน
Double kill.
ผมเลงอะไรวะ มาสิ มาสิ
Double kill.
อยู่ไหน อยู่ไหน พร้อมบวกแล้วพร้อมบวกแล้วตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนบวกอยู่มาดิมาดิ มาดิมาดิโอ้โห เฮ้ยแม่นเกิน เม็ดเดียวหัวแตกอ่ะ
First blood.
เฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย ตอนนอนอยู่ตรงนี้เพื่อนเพื่อนช่วยเราหน่อย เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน
First blood.
กูจะตายแล้ว เฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยเลือดเหลือนิดเดียวเอง เพื่อนโอ้โห มาช่วยตอนสักเกือบตายเลยแต่ก็ยังดีที่ช่วยเดี๋ยวขอพันยาก่อนละกัน
Double kill.
เฮ้ยเพื่อนไปลุยแล้วว่าใจเย็นเพื่อนใจเย็น รอเราด้วย เอ้ยข้างบนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วทำอะไรจ้าทำอะไรจ้าทำอะไรจ้า นอนไปดี ซ้ำมาเลยเพื่อน
Double kill.
เลือดผมหมดแล้วว่าอุ๊ย อุ๊ยมันดักยิงตรงนี้อ่ะโอ้โห มองไม่เห็น โอ้โห
Double kill.
ฝากด้วยนะเพื่อน ตีสกอร์มาหนึ่งหนึ่งให้ได้นะ โดนนำหนึ่งศูนย์แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
First blood. Double kill.
<laughs> ตายเฉย ตายเฉย
Super nine.
ตายหมอกเฉย มารอบนี้เอาจริงละไม่ไหวละ นี่ขอขอแอคสกินปืนหน่อยละกัน
เยี่ยมเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยมาดีมาดี เฮ้ยข้างบนข้างบนเหมือนเห็นอยู่ข้างบน แอบหรอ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 นอนไปดีนอนไปดี จุดจบสายตุ๋ย
First blood.
เฮ้ยมันเหลือตัวเดียวเพื่อนมันเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้ ยังไงมาแล้วมาแล้ว อุ้ยเข้าหัวไปเม็ดนึงเป็นไง เข้าหัวเม็ดนึงอย่างสวย มาใส่เกาะก่อนซื้อเกาะก่อน โอ้โห skin skin ปืนก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ไปเลยเพื่อนไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอหาเหลี่ยมก่อน หาเหลี่ยมก่อน หาเหลี่ยมยิงก่อน แม่รู้สึกไม่ดีเลยตรงนี้ อุ๊ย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 หลอยหลอยหลอย ใจเย็นมาดิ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  มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ยหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหน มาดิเข้าหัวสองเมตรอะครับ นอนไปดิ ตุ๋ยหรอ หึ เสียงอะไรอะ
Triple kill.
โอ้โหชนะอีกแล้ว มาครับมาถึงรอบสุดท้ายตัดสิน ดูซิว่าฝั่งนั้นจะได้เล่นต่อหรือว่าจบแค่นี้ครับผม แต่ดูจากทรงละน่า น่าจะสกอร์ สี่หนึ่ง อ่ะ นี่นี่หามุมยิงก่อนหามุมยิงก่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย หลบหลัง airdrop หลบหลัง airdrop มาดิมาดิมาดิเออตายไปดิ เพื่อนผมแม่นอ่ะจริง
First blood. First blood.
ๆอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีกสีชมพู ซุ่มอยู่ มาดิมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดิมาดิออกมาดิออกมาดิ เอาระเบิดไปกินหนึ่งลูก เอาไปกินสองลูกมาดิมาดิ มาดิหลบอยู่ไหนอุ้ยอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่นี่ซุ่มซุ่มก่อนซุ่มก่อน มาดิมาดิ อุ้ยมันวิ่งไปนู่นแล้ว
Double kill.
ตามตามโดนกูตุ๋ยแน่โดนกูตุ๋ยแน่ เนี่ยเป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ ขอตุ๋ยคืนละกัน อุ๊ย เพื่อนดาวหมดแล้ว มาดิ เรามาเดี่ยวกันดีกว่าจอร์ด
เรามาเดียวกันดีกว่าจอร์ด ได้เลยโอติ
เรามาเดี่ยวกันดีกว่าจอร์ด มาดิ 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 เป็นไงอะครับ แม่นเกิน โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปละ บ๊ายบาย
Never be slowing it down, never be slowing it down. Ayy, I keep my foot on the gas, I keep my foot on the gas.